สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกันอีกคลิปหนึ่ง EP หนึ่ง ในช่วงบ่าย 2 โมงแก่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบกับคนเมืองศรีทางช่องยูทูบไทสีเกด ชาแนล EP นี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เปรียบดังสุภาษิตหรือคำพังเพย ที่มีชื่อว่า คมในฝัก จริงหรือไม่ ใช่หรือเปล่า อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ มากกว่าเด็กรุ่นเดียวกัน ตามที่พี่น้องป้องปายหลายผู้หลายคนติดตามเบิ่งแยง สังเกตบ่ว่า อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไม่ใช่คนที่คุยโวคุยโต โอ้อวดว่าตัวเองมีความรู้ ว่าตัวเองเก่ง ว่าตัวเองมีประสบการณ์มากมาย เด็กหลายๆ คนที่เข้ามาในวงการองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่รุ่นหลังๆ เข้ามาสมัคร รุ่นก่อนเข้ามาสมัคร หลากหลายคนจะพกความมั่นใจมาเต็มร้อยด้วยความสามารถด้วยประสบการณ์ พอถามถึงประสบการณ์ เคยร้องเพลงตรงนู้นตรงนี้มาไหม บางคนก็จะสาธยายยาว คือลากประวัติการประกวดร้องเพลง จากเวทีต่างๆ มามากมายก็มี แต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่คนคุยมาก บอกแค่ผ่านเวทีหมอลำซิ่ง รถแห่แค่นั้น อย่างอื่นจริงสิ่งที่เฮาฮู้ว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นแชมป์ระดับประเทศสามสมัยซ้อน เรามารู้ทีหลังใช่ไหม ดีกรีเคยได้ไปออกทีวีรายการโทรทัศน์ตั้งแต่อายุ 12 เราก็มารู้ทีหลัง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไม่เคยบอกว่าเคยมีประสบการณ์ตรงนี้มา ว่าเคยประกวดได้แชมป์ในระดับประเทศมา 3 ปีซ้อน ไม่เคยไปคุยให้ใครฟัง เคยบอกแค่ว่าไปประกวดร้องเพลง ประกวดหัตถกรรม ได้ยินคร่าวๆแค่นี้ แต่ไม่ได้ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะเป็นคนพูดแบบถ่อมตน บ่เคยชนะไผเลย หลายครั้งหลายคราที่มีศิลปินหรือเด็กน้อย ที่เขามาออดิชั่น ที่เคยประกวดเจอกันมา อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะเว้าอยู่ประโยคหนึ่งว่า หนูแพ้เขาทุกรอบ แสดงว่า อุ๋งอิ๋งไม่เคยพูดในสิ่งที่ตัวเองประสบมา ปล่อยให้กาลเวลามันเป็นตัวพิสูจน์ จากคำดูหมิ่น จากคำดูถูก จากคำดูแคลน เฮ็ดให้หมู่เฮาเจ้าข้อยได้ฮู้ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งผ่านการประกวดในระดับประเทศ แชมป์ 3 ปีซ้อนในระดับประเทศ ไม่ใช่ธรรมดา ตั้งแต่ไปฮับเอามานะเพชรบ้านแพงน่ะ มาแต่บ้าน พ่อนนท์ยังถามว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้โชว์ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ตอบแบบเผินๆว่ามีอีกเยอะ แต่ยังไม่เปิดเผย นี่เรียกว่าคมในฝัก เอาความสามารถที่มีอยู่แสดงออกมาให้เราเห็นเป็นประจักษ์ ให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเป็นคนตัดสินเอง บ่ได้เอากาลเวลาย้อนกลับไปเป็นตัวตัดสิน เอาปัจจุบันเป็นตัวตัดสินว่าตัวเองมีความสามารถ มีการพัฒนา บางสิ่งบางอย่าง อีหลาน้อยฮู้ แต่ไม่พูดออกมา เมื่อพูดออกมาในแต่ละครั้ง เมื่อเอาจริงแล้วเป็นการเป็นงาน พูดวางแผนเป็นระบบ พูดมีความคิด เห็นอีหล่าน้อยโพสต์แต่ละเทื่อบ่พี่น้อง แฝงด้วยคำคม แฝงด้วยคำสอน นี่คือคมในฝัก สอดคล้องกันกับเสือซ่อนเร้น มีอาวุธเพียบพร้อม แต่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา ให้กาลเวลามันเป็นตัวตัดสิน ค่อยๆ ปล่อยมาทีละนิด เห็นบ่ การเอนเตอร์เทนหน้าเวที ค่อยขยับสเต็ปขึ้นมาทีละหน่อย ฝึกฝนพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ดูไม่เบื่อ มีลุ้นอยู่ตลอดเวลาที่จะขึ้นทำการแสดง คืนนี้อีหล่าจะร้องเพลงอะไร คืนนี้จะแต่งตัวแนวไหน คืนนี้จะเช็คเสียงเช็คซาวด์เพลงอะไรบ้าง มีสิ่งใหม่ๆ มีเพลงใหม่ๆ ให้มาร้องอยู่ตลอดเวลา บ่ได้ไปอวด บ่ได้ไปโอ้ การฟ้อนการรำ ใช่ว่าอุ๋งอิ๋งรำไม่เป็น ฟ้อนไม่เป็น อุ๋งอิ๋งซุ่มซ้อม ฟ้อนสวยซะด้วย บางคนฟ้อนออกแอนแอน ย้านแต่เขาบ่ฮู้ว่าฟ้อนเก่ง รีบออกเนื้อออกตัวแสดงสเต็ปออกมาเต็มศักยภาพ เพื่อโชว์ความสามารถ อวดให้เขาได้รู้ได้เห็น สุดท้ายแป๊ก แป๊กในที่นี้หมายถึงผลงานไม่โดดเด่น ไม่เป็นที่จับตามอง ไปไปมามา มันกะไปไกลบ่ได้ ขึ้นอยู่กับบุญพาวาสนา EP นี้ฝากต้อนเรื่องราวคมในฝักของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ พ้อกัน EP หน้า อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องวันที่ 25 กรกฎาคม พ้ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทางอุทัยธานี อำเภอบ้านไร่ อยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุข พ้อกัน EP หน้า สบายดีครับผม